สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ให้พ้อกันคือเก่ากับบ่าวหมีพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็แดด แต่ว่าบ่มีลมพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่นาของบ่าวหมี เดี๋ยวเฮามาสัมภาษณ์อัมรากากีพี่น้อง จักนางมาแต่ไส บ่าวหมีมาตั้งแต่ช่วงเพลพุ้น สบายดีเจ้
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน สวัสดีค่ะ พบกับอัมรากากี ราชินีแห่งป่าช้านั่นเองจ้า พี่น้อง เป็นอะไรคะ เลขออกเมื่อวานนี่ถืก ผู้ใดแน่ถืก ยกมือขึ้น ถืกกิน
อัมรากากีแล้วผู้หนึ่งที่ถืกกินแม่นบ่เจ้
นางก็ซื้อไปงั้นแหละ หวังว่าสิต่อยอดเงิน นางก็บ่ได้ซื้อหลาย หุ้นละ 10 บาท นางก็บอกหลายคนอยู่พี่น้อง ใกล้เคียง ใกล้เคียง นางอัมรากากี อ้าว อัน นางแม่เข็ดแม่ขวาง บอกยังได้ก็บ่ถืกว่ะ โอ้ ได้แต่ใกล้เคียง
เจ้ซื้อหยังเมื่อวานนี่
นางบอกหลายคนอยู่ อัน 26 กับ 56 ใกล้เคียงนี่เนาะ เออ
เจ้ซื้อนะ 56 แม่นบ่
56 นางก็
เพราะว่าเป็นทะเบียนรถของนางเองพี่น้อง เมื่อวานนี่
แม่น
นางซื้อทุ่ม <laughs> ก็บ่หลายดอก เออ 10 บาท นางซื้อ 5 บาท 10 บาท
เหลือใจแฮง นาง
ห้าหยัง
56
56 พัดออก
แม่น
6 เอ้ย 46
46 กับ
46 ก็ 61 เนาะ
61 แต้มเดียวเนาะ
มันมาทั้งบนทั้งล่าง 6 นะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดแน่ถืกเลขพี่น้องเอ้ย
แม่น ไผแน่ถืกจ้า
อัมรากากีแล้วผู้หนึ่งที่ว่าถืกหวยแดกพี่น้อง
แต่ยังดีเฮาซื้อบ่หลายเนาะ บางคนว่าหลักพัน ปาด
อย่าว่าแต่หลักพันเจ้ บางคนน่ะหลักหมื่นก็มี เคยเห็นอยู่ ทุ่มสุดเบิดโตเลย
โอ้
อันนี้ซื้อพอได้ลุ้นเนาะ บ้านนอกเฮาก็ 5 บาท 10 บาทนั่นสิ
มื้อนี้ อุ้ย อย่าว่านางเด้อค่ะ หลายคน นางตัดไม้ทำลายป่าจ้ะ <laughs> เพราะอิหยัง นางเซ็ดฮั้ว เฮ็ดลักห้วยเขาเจ้ามาตัดให้นี่พี่น้อง แล้วก็ง่ามันก็สิลงเตา
นางมีโครงการพี่น้อง โครงการหยังไปสัมภาษณ์นาง นางมีโครงการหยังแน่ที่จ้างให้เขาตัดฮั้ว
นางเซ็ดฮั้วอ้อมเดิ่นนางนี่แหละจ้า
อ้อม
สิบ่ให้คนเที่ยวจ้า เออ มันสิเป็นหลุมเป็นบ่อ นางก็เซ็ดอันง่าย ง่าขาม
บ่แม่นเจ้ คือนางสิอ้อมอันเขตแดนนะพี่น้อง ที่ต่อกับดินเขาเจ้านะ สิอ้อมให้มันสุด แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ดฮั้ว อันนั้นแม่นที่เขาเจ้าเสียงดังอะ ตัดไม้ ตัดเฉพาะต้นที่มันกีดขวางหรือว่าเกะกะ
เดี๋ยวตัดไปฮะ เดี๋ยวเฮาก็สิปลูกทดแทนอยู่พี่น้อง สิปลูกต้นไม้อื่นทดแทน สิปลูกต้นไม้ ปลูกแล้วได้กินหมาก ได้กินผล
จ้างให้เขาผ่าฮั้วให้จักร้อยบุเจ้
200
200 ไอ้หลักพี่น้อง หลักละจักบาท
หลักละ 30 บ่คือ 25 บาทพวกนี้นะ พ่อใหญ่ เออ หลักเท่าไรก็ฮั้ว
เอา เขาเจ้าบ่ตอบ ไม้เฮาเองแม่น 25 บ่
หลักเท่าไร
บ่ได้ยิน
โอ้ย หูหนวกบ่เด้ <laughs> พ่อใหญ่
25 นะเจ๊
อยู่ได้ 25 บาทนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นไม้เฮา
ให้เขาผ่าหลักฮั้วให้ แต่อันนี้ไม้มันโกนนะ มันป่อง
ไม้มันใส่ มันสิเลื่อยบ่ได้นะ มันสิไม้เฮ็ดไม้เส้นไม้ขาวบ่ได้พี่น้องนี่ เฮาก็ได้ผ่าเฮ็ดฮั้ว
จ้างให้เขาผ่าไม้ให้หลักละ 25 บาทพี่น้อง ว่าอยากได้ 200 หลัก
โอ้ย ก่อนอื่นก็ขอ พี่น้อง ขอโทษด้วยจ้า ที่บ่ได้บอกเลข บ่ได้หาแนวมาขูดเลขให้เบิ่งเนาะจ้า เออ ยาก มื้อน่ะยาก เมื่อวานนี่เนาะ
แล่นหน้าแล่นหลัง
แล่นหน้าแล่นหลังนะ เฮ็ดกับข้าวไปแจกกันนักเรียน โอ้ นางก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอก แบ่งปันกับเจ้า ก็ไม่รู้สินะ ได้แบ่งปันแล้วนางก็รู้สึกว่ามีความสุข ตายไปนะเฮ็ด ย้อนกลับมาเฮ็ดบ่ได้นะคะ บ่แม่นนางสวมบทบาทหรือใส่หน้ากากเด้ ปกตินางก็เป็นคนอย่างนี้ กำลังพันเห็ดลงเตาพี่น้อง
แต่ว่า
เตาก็หลายต้นอยู่เด้ หลายต้น ต้นไม้จิกนั่นเองพี่น้อง
แต่ว่าง่ามันเอาตัดลงเตาเฮ็ดถ่าน
เขาบ่ได้ถิ่มเด้
บ่มีส่วน
ถิ่ม ได้แต่ใบมันนั่นแหละ เออ กับเหง้ามันนี่ เหง้ามัน มันจะเป็นโหนั่นนี่พี่น้อง มันจะเป็นโกน
ไม้บ่งาม ไม้บ่ตัน
แม่น
ไปจกเด้อเจ๊ งู
มันเข้าบ่ได้ดอก โห บ่ว่านางไปไสมา หาก็ไปแต่ มาแต่ในเมืองในวังมาจ้า
นางหาก็มาแต่ในเมือง
มีผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้ว จากประเทศหยังเนาะ เขาเจ้าใช้เงินอัน US ใช่ไหม
แม่นแคนาดาบ่
เพิ่นก็ใจดีใจดีเด้ เออ เพิ่นอันบ่าวขอดเด้ น้องบ่าวดำหั่นนะ ที่อันเขาเจ้าเห็นว่า เออ ที่ตนอยากให้เขาเจ้ามีโทรศัพท์ใช้ บ่าวดำหั่นนะ บ่าวขอดหั่นนะ
คนที่ฝากเงินให้บ่าวขอดมื้อนั้นแหละพี่น้อง
แม่น
เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวขอดซื้อโทรศัพท์ เพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ใช้
แม่นก็ผ่านจากนางให้นางไปเอามาให้
เออ
แล้วนางก็เลยอันพาไปซื้อ 3,000 3,300 พุ้นนะคะ
คือเพิ่นไว้ใจอัมรากากีก็เลยให้ส่งมาให้อัมรากากีแล้วก็ให้พาไปซื้อโทรศัพท์
แม่น
3,000 กว่าบาทพอดี
แม่น อยากให้น้องเพิ่นมีโทรศัพท์ใช้เพิ่นว่า
พอใช้อยู่
ก็เรื่องของเขาเจ้าเนาะ ขึ้นอยู่กับคนสองคนนั่นก็บ่รู้
เอา เจ้บ่ได้เปย์เองติเจ้
ไม่จ้า
ฉันไม่เคยเปย์ใคร
ไม่ แม้จะได้กินเงินฉัน 5 บาทก็ โอ้ย สำหรับผู้ชายเนี่ยยากเด้อ สำหรับผู้ชาย แต่ว่า เออ
เอา
ถ้าเฮ็ดเป็นส่วนรวมน่ะนางเฮ็ดอยู่ เป็นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานจังซี่นะ นางเฮ็ดอยู่ แต่สิมาเปย์ผู้ชายโดยส่วนบุคคลน่ะ บ่จ้ะ มันก็มีนั่นแหละเนาะ กระเทยปัจจุบัน เออ แม่นมันก็มีอยู่ ซื้ออยู่ซื้อกินนำกันนะ แม่นอยู่
แต่นางก็บ่ได้รวยปานนั้น
นะ คือจังซี่แหละจ้า ชีวิตของนางก็อยู่ไฮ่อยู่นาจ้า กลางค่ำกลางคืนมาก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง อยู่เฮือน บ่ได้ออกเลาะออกป่วงจ้า เพราะอิหยัง หมู่ก็จักอยู่ทางไหนบ่ค่อยแน่ หมู่ก็ต่างมีเวียกมีงานไผมันน่ะนะ กลางคืนก็สิไปไส อากาศมันก็เย็นเนาะ
และอันเพิ่นมีหลายคู่หลายคนที่ผ่านมาก็ถามหาเฟซอันบ่าวคอร์ด บัดนี้เพิ่นมีโทรศัพท์แล้วก็ <laughs> ไผอยากได้ก็ต้องผ่านอำมาลากากีคือเก่าพี่น้อง
นางก็สิบอกไปแหละจ้า บอกจ้า บอกแน่นอน ผู้ใดสนใจนั่น ผู้ใดมักเปย์ผู้ชายนะจ้า
บ่แม่นเจ้าของที่ส่งเงินมาให้เพิ่นสิบ่ให้แจกบ่จักเจ้
จักเนาะ
เออ ต้องถามเพิ่นก่อนว่าสิแจกหรือบ่แจก
เพราะว่าเพิ่นอัน เพิ่นดำนาก่อนทุกคนเนาะ
เพิ่นเป็นคนซื้อโทรศัพท์ให้
นะ
ฝากเงินมาให้ใช้ <laughs> ต้องถามเพิ่นก่อนเด้อเจ้ เพิ่นเป็นเจ้าของ
โอ้ย แบบนี้เฮาต้องขอตบมือชมเชย เพราะว่าเพิ่นก็แบ่งปันน้องเขา ก็ถามเพิ่นอยู่ว่าอัน ไอ้ แต่ฉันบ่มักฉันก็บ่ให้ได้เงินนั่น เออ
<laughs>
ตอนแรกนางก็ว่า เออ ให้น้องเขาก็ดี แบ่งปันเราก็จะได้มีความสุขด้วย ไม่ เพิ่นว่า ถ้าฉันไม่รักฉันไม่ให้เขาหรอกนะ เออ แล้วแต่นะ ก็ว่า แล้วแต่นะ คุยกันเอง
แสดงว่าเจ้เป็นแม่สื่อพี่น้อง
จักแหละ ก็จักสิเป็นแม่สื่อแม่ซักบุ แม่ซักบุที่เนี่ยนะ
เอาเจ้ก็ต้องเรียกร้องอันค่าหัวนะแม่เจ้
นะ
เออ พอเป็นค่าติดต่อ
เพิ่นฝากมาให้ก็ได้ อัน เฉพาะนางเอกก็ยังหาผัวบ่ได้อยู่ หายากโพดยากโพ สิไปหาไสนะ
เอา
เขาเห็นเขาก็เต้นหนีเลย
มื้อนี้ก็เว้าโนหัวม่วนกับนางพี่น้อง โดย พอดี
มื้อนี้
มาถ่าแต่เช้าแล้ว นางก็มาแต่ในเมือง
มาแต่ไปซื้อโทรศัพท์
พาผู้ชายไปซื้อโทรศัพท์
นางก็เป็นสะพานโค้งสะพานเน่าบุกไป มาทางก็มาฮอดอันนี้ก็สิมาตัดพืชลงเตาไว้ ไว้ลงเตานะ สิบ่ถิ่มมันนะจ๊ะ ให้มัน คันมันตายมันก็สิตัดยากนะพี่น้อง ก็ตัดตอนมันยังเป็นนะ
แม่น
ก็บ่แม่น ก็แม่นอยู่ดอก ก็ตัดไม้ทำลายป่าแหละ แต่ว่าเฮาก็สิปลูกต้นไม้อื่นทดแทน จะเป็นหมากม่วงหรือหมากขามหมากมี่ไปจังซั่นเนาะ พอได้กินหมากนะ
ก็เฮาสิเฮ็ดสวนเด้ เฮ็ดฮั้วแล้วก็สิปลูกต้นไม้
ที่จะเฮ็ดฮั้วอ้อมเดิ่นของนางนี่เพราะอิหยัง สิได้ปล่อยงัวยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่สิปล่อยงัวไว้ มันสิบ่ได้ไปกินข้าวเขา เรื่องของเรื่อง แม่น มันก็สิดีกว่า นี่แหละจ้า หม่องที่จะปลูกเฮ็ดเถียงนี่กันละจ้า ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ปลูก อันสิว่าสิปลูกเถียงไว้ตรงนี้แหละพี่น้อง
สิปลูกเถียง พอได้อยู่ พอได้อาศัย พอได้ และลาบผู้ชายมากินยามนั้น ไว้
มาสร้างว่าแท้เจ้
เป็ดนางเลี้ยงไว้เรียบร้อย ปีใหม่สงกรานต์
ผู้ใดอยาก
อยากก็มาหาเด้อจ้า มากินต้มเป็ด แต่ต้องซื้อเด้ล่ะ
เอา
ฉันก็ซื้อมา
บ่ได้กินฟรี หลังจากเกี่ยวข้าวเจ้มีโครงการหยังเจ้ คืออันเมื่อวานเห็นไปซื้อ
ปลูกผักพี่น้อง
นางไปซื้อตะข่าย
เฮ็ดฮั้วเรียบร้อยแล้วจ้า มื้อเช้าเฮ็ดมื้อเช้านะคะ เพราะว่าเฮ็ดแล้วปุ๊บเขาก็บ่ได้กิน แล่นไปหาอันบ่าวขอด พาไปซื้อโทรศัพท์ มันยากกระเทยอีก โอ้ สิจีบกันสิเอากันก็ได้ มันยากนำกระเทยเฒ่าพี่ ก็บ่ยากหรอกจ้า เออ ฉันก็เต็มใจไปอยู่ แต่ก็จะเมื่อยนิดหน่อย แล้วก็เสียเวลาอยู่หน่อยนึง เพื่อให้น้องเขามีโทรศัพท์ใช้
อันผู้ที่ฝากเงินซื้อโทรศัพท์ให้บ่าวขอดกับโหคิดถูกหรือคิดผิด ว่าผ่านอำมาลากากีเด้อเหรอ
คิดถูกแล้วจ้ะ นางบ่เคยยักยอกเลยจ้ะ เออ เงิน
อันบ่หมายถึงว่าบ่ได้ยักยอกเงินดอก อันสิแบบ
ฝากเนื้อไว้กับปากเสือ
เออ
โอ้ย
บ่แม่น
อยากอยู่เรื่องของอยากนั่น แต่ปล่อยน้องเขามีอนาคตเถิด
เอาเจ้เฮ็ดสวนแล้วเจ้สิปลูกหยังเจ้ นางลงทุนเบิดหลายคือกันพี่น้อง ลงทุนนั่นซื้อตะข่ายอ้อมมันฮั้ว เออ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งนำกัน เพราะว่าหลังจากนี้ไปนางก็สิเฮ็ดสวน
แล้วก็นางเด้อ นางสิปลูกหมากข้าวโพด ไว้ในผักเสี้ยน ไว้คั่นห่อส้มแล้วก็เฮ็ดส้มผักเสี้ยนนะ
ปลูกผักเสี้ยน ปลูกข้าวโพด
ให้เขาไถแล้ว ให้เขาไถมื้ออื่น ก็สิหาบขายแล้วแถวบ้านนี่แหละ นะ เพราะมันซื้อเขาน่ะนะ
อันนั้นคือโครงการของนางพี่น้อง
สิปลูกมัน ปลูกมันนั่นดิ เขาเอิ้นมันหยัง มันแก้วหั่นแหละ
มันแก้ว มันหัวแหลม เขาเอิ้นมันเทศ มันแม่นบ่
มันเทศ
มันเทศ
มันเทศ มันหยัง มันแก้วหัวดำๆ
เออ
นะ
อันนั้นคือโครงการของนางพี่น้อง นี่แหละ อีกหนึ่งอาชีพของนางพี่น้อง รองจากเฮ็ดนาคือลงเตาเผาถ่าน ไม้ก็บ่ได้เอาไม้ของผู้อื่นดอก ไม้ของเจ้าของในเดิ่นเจ้าของนี่ล่ะ จ้างเขาเจ้า
แนวอื่นทดแทนพี่น้อง
จ้างเขาเจ้ามาตัดอันลักฮั้วหายผ้า ลักฮั้วหายผ้าต้นไม้เด่น
แม่น นั่นนี่ก็ลงเตาได้เบิดเลยนี่นะ
ลงได้เบิด
แม่น มันเป็นถ่าน บ่ได้ซื้อเขาเด้อ เขาบ่ได้ซื้อเขา
ชีวิตบ้านนอกพี่น้อง เรื่องปกติ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาถามไถ่กันซื่อว่า ผู้ใดแน่ถืกเลข
โอ้ย มีอาหารถืกอยู่ ที่เพิ่นอันเอาเงินมาแล้วนางไปซื้อเป็ดนั่น
เออ คนที่ฝากซื้อเป็ด
เพิ่นถืกก็บ่หลาย เพราะเพิ่นได้มาก็ 26 เพิ่นก็สิซื้อขึ้นซื้อลง แต่ว่าเพิ่นจะถืก
เพราะฉะนั้นเรื่องหวยบ่ต้องมาถามอำมาลากากี เพราะใกล้มื้อหวยออกว่าซั่น นางจนได้ปิดเครื่องหนีพี่น้อง ทักเข้ามาถามหวยว่าซั่น <laughs> เจ้าของนางเองก็บ่ถืก เออ
บอกแต่ละโตก็ใกล้เคียงเด้อพี่น้อง หลายงวดอยู่เด้อ ใกล้เคียง แต้มเดียว แต้มเดียวนั่น ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถืก
แต่หวยที่นางอันทุ่มเมื่อวานเนี่ยคือทะเบียนรถนาง
แม่น
56
เพราะอีหยัง
แต่ออก 46
เพราะเอฟซีนั่นแหละ มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นฝันว่าอำมาลาน่ะขี่รถตัวเอง ขี่รถจักรตัวเองนี่นะ ขี่ไปนำกัน ขี่ไปนำกันนะ ทะเบียนรถนางพัน 56 เนาะ 556 แล้วมันออก 64 เนาะ แต้มเดียวเท่านั้นแหละ ก็แม่นเติบอยู่เลยเนาะ ถ้าคนซื้อเป็นกลับขึ้นกลับลงถืก
แต่ข้างล่างยังอันนั่น ออก 61 กับ 46 สองตัวทั้ง 46 เนาะพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามานะพี่น้อง
โดยขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยจ้า ว่าหลังจาก อุ้ย ตัดไม้อันนี้แล้ว เฮ็ดไม้ลงทานแล้ว ว่านางสิเฮ็ดหยัง สิปลูกผัก สิได้กินหรือสิมันตายเบิด
ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
สิบ่มีเวลามาฮดก็คือมันตายนั่นเอง
เอา <laughs> มาสร้างว่าเจ๊ ไปแล้วพี่น้อง